สวัสดีค่ะ ดูนะคะ มองน้อยของเราค่ะ มองน้องก็ยังเหมือนเดิมนะคะ น้องก็เหมือนเดิมก็ แข็งแรงดีค่ะ แข็งแรงดีแล้วก็ยังกิน อาหารเองไม่ได้ค่ะ ที่กินไม่ได้ไม่ใช่อะไรนะคะคือน้องไม่กินเอง ต้องรอให้แม่ป้อนตลอดค่ะสำหรับมอง แต่น้องก็แข็งแรงดีค่ะแล้วก็เราก็ยังให้น้ำเกลือกันปกติ วันนี้แม่กิ่งก็ยังทำได้อยู่ แล้วก็วันนี้แม่กิ่งก็มีออกไปข้างนอก ไปซื้อน้ำเกลือมาค่ะไปซื้อน้ำเกลือแล้วก็ซื้อเข็มมา แล้วก็ซื้ออุปกรณ์สายอะไรที่เกี่ยวกับให้น้ำเกลือ แม่กิ่งก็ไม่รู้ว่าเพื่อนกิ่งจะทำได้ไหมพรุ่งนี้แม่กิ่งว่าจะลองให้น้ำเกลือน้องเองค่ะ ว่าจะลองให้น้ำเกลือน้องเอง คนสวยของเราเหมือนเดิมค่ะเจอแม่เป็นไม่ได้ยังอ้อนแม่ตลอดเหมือนเดิมทองสุก ทองสุกส่วนหนุ่มๆของเราที่ทำหมันค่ะ หนุ่มๆที่ทำหมันก็แข็งแรงดีอู้ ทองสุกกระโดดกระโดดให้แม่อุ้มอุ้ย แม่ต้องถ่ายคลิปไปอุ้มหนูไปใช่ไหมเนี่ยเอางี้ใช่ไหม เนี่ยค่ะทองสุก กระโดดขึ้นเกาะแม่ให้แม่อุ้มแม่ก็ต้องอุ้มมือนึงต้องถ่ายคลิปมือนึงอุ้มลูกค่ะ เนี่ยค่ะลักกี้น้อยกินขนม กินขนมเหมือนกัน ขนมในบ้านได้กินหลังบ้านก็ต้องได้กินเหมือนกันค่ะ ก็ต้องกินให้เหมือนกัน แล้วก็แม่กิ่งก็พามาดูหลังบ้าน หลังบ้านวันนี้ของเรามีไฟแล้วนะคะ มีไฟแล้วอุ๊ยใครนอนอยู่ตรงนี้เนี่ยอุ๊ยพี่ทองกวาว พี่ทองกวาวนอนตรงนี้เหรอลูก ออกมานอนเล่นค่ะทองกวาว โอ้ย ทองกวาวของเรา วันนี้มีไฟเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้ไม่ต้องอยู่กับความมืดแล้ว ส่วนแม่ลูเซีย เหมือนเดิมค่ะอยู่ข้างบน มุมโน้นก็ใครเคนตะ เคนตะพี่ทองเอกพี่ทองเอกเกเรน้องนะลูก อย่าเกเรเคนตะนะ เคนตะน่าสงสารค่ะเคนตะมีทั้งพี่ซับ มีทั้งพี่ซับแล้วก็พี่ทองเอกชอบแกล้ง ชอบแกล้งอ่ะหอมกันหอมกัน พี่ทิวอยู่ส้นสูงเลยลูก ฮะ พี่ทิวอยู่ส้นสูงเลย แล้วก็จะมีเป็นมืดๆสว่างสว่างเพราะว่าแม่กิ่งบางช่วงก็เปิดแฟลชบางช่วงก็ปิดแฟลชค่ะ มันก็เลยทำให้ทั้งมืดๆแล้วก็สว่าง หนุ่มๆเดินสวนสนามทำไมอะลูกฮะ เดินสวนสนามทำไมกัน เนี่ยค่ะเด็กๆ เด็กหลังบ้านเรา